บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดแจกเงินรวด หก เดือนให้กลุ่มนี้ดูเลยคุณได้ไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบอกเลยว่าล่าสุดนี้จะมีการแจกเงินให้ หก เดือน อันนี้เนี่ยบอกเลยเป็นข่าวจริงแน่นอนนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ลงทะเบียนแล้วผ่าน แต่เป็นกลุ่มใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งกลุ่มใหม่ล่าสุดตรงนี้เนี่ยก็คือคุณจะ ผ่าน พอคุณผ่านปุ๊บนะฮะก็คือคุณต้องยืนยันตัวตนนะครับ คือจริงๆเนี่ยผ่านตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วช่วงประมาณมิถุนาแล้วนะครับ ถ้าคุณผ่านเนี่ย คุณต้องไปยืนยันตัวตน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนยันตัวตน ช่วงไหนนะครับที่จะได้หกเดือนก็คือยืนยันตัวตนช่วง ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบหก กันยา คุณก็จะได้เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ หนึ่ง ตุลา คุณก็จะได้ย้อนหลังหกเดือน หก เดือนเนี่ยมัน หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม แต่บวกอีก สามร้อย ของ เดือนตุลาเข้าไป ดังนั้นคุณจะได้เงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท ก็คือหก หก ได้หกเดือน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สามร้อย คือ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ในเดือนตุลาคม แต่กรณีถ้าคุณถ้าเกิดว่าคุณบอกว่า อ้าว คุณย้อนหลังคุณเร็วล่ะ สมมติว่าคุณยืนยันตนในช่วง สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบหก มิถุนา คุณก็ได้ใช้สิทธิ์ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ โดยจะได้ย้อนหลัง สาม เดือนก็คือ เก้าร้อย นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันแต่สูงสุดเนี่ยก็คือ หก เดือนใช่ไหมครับ อันนี้ก็ เก้าร้อย ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเวลาไปยืนยันตนเร็วหรือเปล่า ถ้ายืนยันตนเร็วก็จะได้ย้อนหลังน้อยนะครับ แต่ย้อนหลังตรงนี้มันเป็นเงินย้อนหลังนะครับ มันไม่ใช่เงินที่ คุณได้แบบเพิ่มเข้ามา เป็นเงินที่คนอื่นเขาได้กัน แต่คุณไม่ได้เพราะคุณยืนยันตนช้าก็เลยได้ได้ทีหลัง อันนี้เนี่ย จริงๆปกติแล้วเนี่ยเขาให้ย้อนหลังไม่เกินแค่สามเดือน แต่ทีนี้มันเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับกลุ่มที่อุทธรณ์ผลแล้วเพิ่งผ่านนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มใหม่ โดยกลุ่มคุณเนี่ยก็จะได้ย้อนหลังไปหกเดือน หก เดือนก็ที่ผมบอก เดือนละสามร้อย และเงินตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเงินที่คุณไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ และไม่สะสมไปเดือนไป ก็คือสมมุติว่าคุณได้ในหนึ่งตุในวันที่ในเดือนตุลาใช่ไหมครับ คุณต้องใช้ภายในเดือนนั้นเลยนะ ต้องไปหาซื้อของอะไรก็ได้ที่อยู่ในร้านค้านะครับ ซึ่งการใช้เนี่ยก็คือนำบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับ อ่านี่คือสิ่งสำคัญที่มาฝากกัน ถ้าเกิดคุณอยากดูรายละเอียดว่า สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ย มันมีรายละเอียดยังไงเยอะกว่านี้ ผมเคยทำคลิปหนึ่งอธิบายไว้อยู่หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้ รวมถึงถ้าคุณบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คุณเคยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม ใบเก่ามาก่อนนะครับ แนะนำเลยว่าไปดูคลิปผมได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับ วิธี ถอนเงิน ที่คุณอาจจะมีหลงเหลืออยู่ในบัตรนะครับ ไปดูได้หลังวิดีโอนี้นี่คือสิ่งสำคัญล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ